สวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยคลิปเลขฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเมษายน แล้วก็สิได้มาบอกลูกหลาน ตัวนี้มันก็คือมีการเข้ามีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เลขก็สิให้เข้าทุกน้อยมันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าที่สิ่งที่ปล่อยเมื่อวานน่าจะเข้าอยู่ประมาณสองน้อยก็คือเข้ากาชาดแล้วก็เฉพาะกิจเนาะจ้ะ มื้อนี้ย่าก็สิมาให้แนวทางคือเก่า มันแดดหลายบ่มีหม้องอยู่ก็เลยมาพักอยู่ในฮ่มป่าหมากนี่ล่ะนะ ก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่คอมเมนต์มาว่าตามจนสุดเมื่อยเมิดหลายจั่งซี้จั่งซั้นย่าก็เคยเตือนสติอยู่ว่า ถ้าเฮาสิเล่นก็ขอให้เฮาอย่าขาดสติ ถ้าได้น้อยสองน้อยแล้วให้หยุด หรือได้น้อยเดียว พอได้ไปซื้อปลาตอกปลาทูเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว เขาบ่ได้เซาขาย เพราะว่าเขาขายทุกวัน ก็ขอให้ เอฟ ซี ถ้าเล่นก็ขอให้เล่นมีสติ อย่าไปขาดสติ ตัวนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท เพราะว่ามันเป็นแนวทาง ถ้าผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เอาย่าสิซูมให้เบิ่งมื้อนี้เลขฮานอย มีแต่น้อยอย่างเดียวเนาะจ้ะนะมื้อนี้เลขฮานอยย่าฟันธงให้ไปที่เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สามตัวก็หนึ่งเก้าห้าตัวรองตัวกันกับแปดสองหกตัวกันสองตัวก็มีอยู่เก้าหนึ่งเจ็ดสองหกเก้าแล้วก็สิบเจ็ดมีแค่นี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้โชคให้หมาน เพราะว่ามันแดด เอาย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ถือว่าส